นะคะ ในครอบครัวคือการเข้าใจกัน ความซื่อสัตย์ต้องเป็นที่หนึ่งใช่ค่ะ คุณเป็นหนึ่งนะคะ แมนเราก็ชอบคนที่ซื่อสัตย์กับเรา เราก็ต้องซื่อสัตย์กับเขานะคะ ก็เหมือนนางบอกจากนี่เธอและฉันแล้วเราลูกพ่อแม่ลูกชาติหน้าฉันใดเราก็ต้องไปพบกันอีกนะเธอไปอยู่ไหนเราก็ต้องไปเจอกันอย่างเงี้ยผัวเดียวเมียเดียวทุกภพทุกชาติเป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาแต่ชาติที่แล้วอย่างเงี้ยเราอยากได้แบบนั้นไงไม่ใช่ว่าคู่เวรคู่กรรมเราอยากได้นะคะ คู่บุญไงFC นะคะ แต่พี่คนนี้แกก็ตรงดี แกก็เปิดดี เปิดดีค่ะ เปิดดี ลูกซุมื้อนี่ก็มันก็ติดอันมันก็ติดแต่หมาละล่ะนางใหญ่นะศูนย์อยู่เนี่ยศูนย์ให้มันอยู่เนี่ยยามใดมันสิเลิกได้มันใดมันสิเลิกได้มันคือสิเลิกบ่ได้ดอกศูนย์ศูนย์แกก็ตรงดี แกก็ยอมรับ แกก็ว่าลูกแกปัจจุบันเนี่ยอยู่อุดรเนี่ยติดหมา FC นะคะบ่ได้เงินมันก็ไปกวนยายกวนแม่ของยายยายก็ส่งเงินให้บ้างก็สิส่งหลายก็บ่ได้เนาะผัวทางนี้ลูกทางนี้ก็มีจังซี้แกพูดนะแยกแต่แยกก็ส่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็โอ้ยเอาไปใส่ในแนวบ่ดีอะไรเงี้ยแกก็พูด แกมาอยู่นี่แกก็หยุดแล้วนะคะ แกก็ไม่มีพฤติกรรมอย่างเดิมแล้ว แกว่านะ ก็ประมาณนี้แกพูดแต่แกก็บอกว่าเจอคนล้อมกันยังหึบหึบอยู่ได้นั่งวะละ <laughs> แกเจ้าชู้อ่ะ พี่คนนี้ดูท่าแล้ว แกบอกว่าเจอคนล้อมมันก็ยังใจเต้นตุบๆอยู่ได้นั่งแต่กะนั่นแหละ ลูกเขาก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะเออ ลูกเขาก็เป็นหนุ่มเราก็คิดว่าเออลูกกูเด้อลูกกูเด้อ <laughs> แกบอกลูกกูเด้อลูกกูเด้อ <laughs> โอ้ยนะคะ ไม่มีนะคะไม่มีความบังเอิญในโลกนี้ทุกอย่างเป็นบุญวาสนา ถึงได้ใช้ชีวิตร่วมกันแมนค่ะคุณเป็นหนึ่งแมนค่ะนะคะที่ผ่านมามันก็คือคู่เวรคู่กรรม หรือคู่แค่ทางผ่าน คู่นะคะผ่านนะคะเนาะแต่ละคนนะคะ คนไหนก็นะคะผ่านมาผ่านไปมันก็เป็นทางผ่านไงคู่ผ่าน ถ้าไม่ได้ทำอะไรไว้ร่วมกันก็ไม่ได้เจอกันนะเออบ่แม่นเจ้าสิอยากได้ปานใดยังบ่ได้เลยเด้จีบกันจนไห้นำกันอ่อนตอนอ่อนตอนก็ยังบ่ได้นอนนำกันเด้เออแม่นบ่เออใช่ คนที่มันจะไม่ได้ก็ไม่ได้นะก็เหมือนอันผู้บ่าวไทย <laughs> ก็เหมือนผู้บ่าวไทยมักข่อยนี่ล่ะมักกันนี่ล่ะเป็นผู้สาวน้อยผู้บ่าวเพิ่นไปขออีพ่อบ่ให้ก็บ่ให้บ่แต่บ่ได้กันค่ะบ่แต่บ่ได้แตะต้องกันค่ะ พี่น้อง มันบ่แม่นคู่มันบ่แม่นคู่ฮอดแต่บ่ได้ซูนคิง <laughs> ฮอดแต่บ่ได้ซูนคิงอันเอาดอกไม้มาให้สิมาให้อันเสียบผมก็ยังบ่กล้าฮอดอันจับผมกันบ่กล้าฮอดให้เขาจับผมน่ะแหมผู้บ่าวน่ะบ่กล้าบ่ได้แม่สอนไว้ถ้าผู้บ่าวจับแล้วสิมีลูก นางอย่าให้ผู้บ่าวเข้าใกล้เด้ออย่าให้เขาจับมือเด้อระวังท้อง <laughs> แม่นาง โอ้ยข่อยก็เชื่อเบิดค่ะพี่น้องข่อยเชื่อแม่ข่อยหมดเลยตอนนั้น ย่านอะไรว่าเขาใกล้ก็เฮ้ย เฮ้ย ย่าน ย่านเขาสิอันเอาดอกไม้มาให้อันดอกไม้มาให้มันงามเก็บมาย่างเลิกมาจากให้ดอกไม้อันดอกสะมังนะแม่มันงามมันหอมดอกเล็บมือนางบอกหรืออะไรนี่แหละแกบอกมาแบบว่ามาเสียบแซมผมแล้วนางก็ชอบนี่แหละผูกผมเหมือนกระต่ายเนาะฟันกระต่ายก็ผูกแกะอย่างเงี้ย แกะเงี้ยเขาบอกว่าเอามาผูกมาเสียบผมแกะเออกระต่ายกระต่าย แม่ชอบผูกให้เงี้ย <laughs> นะคะ บ่ได้ฮอดจับผมก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> จับผมก็บ่ได้ จงทำวันนี้ให้มีความสุขแล้ววันนี้ให้ดีที่สุดครับแมนจ้านะคะแมน แมน <laughs> จับผมก็บ่ได้ย่านไหล <laughs> เออ ใช่ค่ะทำวันนี้ให้มีความสุขขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะถามค่อยตอบให้แล้วนะ ถ้าเราจะถามนะคะ เมียฝรั่งคุณจะได้คำตอบอย่างนี้นี่แหละค่ะนะคะคุณจะได้คำตอบอย่างนี้เพราะถ้าชายไทยดีกับเขาความรักเขาสมบูรณ์แบบเขาคงไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศคงไม่มามีสามีฝรั่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกแล้วแล้วถ้าฝรั่งไม่ดีเขาจะอยู่ด้วยทำไมเขาก็ต้องนะคะหนีกลับบ้านไปเอาผู้ชายไทยบางคนเขาก็ต้องมีแหละนะคะที่เจอฝรั่งไม่ดีนะคะเจอฝรั่งทำไม่ดีกับเขาแล้วเขาก็ต้องนะคะไปแต่เรื่องหลับนอนอาจจะดีก็ได้แต่การเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบการที่ว่าทำไม่ดีกับเขาอะนะคะไม่เอาอกเอาใจผู้หญิงเพราะผู้หญิงก็